จะมาสอนวิธีปลูกข้าวไม่เหมือนใคร วาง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  วางวาง แบบนี้ วาง สบาย วาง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  วาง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  ปลูกข้าวไม่เหมือนใคร นี่ครับ ปลูกแล้วครับ เอาเมล็ดปลูกไปแล้วครับ ถ้าเอาจริงๆทำไม่สวยกว่านี้ครับ นี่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  เป็นฟาร์มอัตโนมัติขั้นเทพ อืม เทพ มันเทพยังไงก็รู้เอง รู้นะครับเทพยังไง นี่ กันไว้ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็ลงมานั้น คุณก็ทำหลายๆที่ แบบนี้เลย จึ๊บ ปุ่ม ไปอยู่ข้างในลงหมดเลย ตุ้ม ไม่ต้องทำตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมชี้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ทำแค่แบบนี้ก็พอปลูกข้าวอัตโนมัติแบบง่ายๆ ง่ายๆ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับ